สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องนีโน่สายบันเทิงครับ วันนี้จะพามาชมเจ้า ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อย สำหรับคันนี้นะครับเป็น ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อย Neo เป็นหัวลากนะครับแรงม้า สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับ นี่ นี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับ ความหล่ออยู่ตรงนี้นะครับ เว้านูนโค้งนะครับ ได้องศาด้วยนะครับ หล่อด้วยครับ ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อย คันนี้นะครับ เป็นหัวลากครับ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ รอบๆคัน เราเริ่มจากฝั่งคนขับเลยนะครับ ในลักษณะเด่นของรถหัวลากนะครับ บันไดที่เหยียบขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นบันไดแบบสามขั้นนะครับ ตัวนี้จะดูสวยกว่านะครับ ในการเปรียบเทียบระหว่างตัวสิบล้อนะครับ กับหัวลากนะครับ หัวลากนี้ก็จะมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานกันเลยนะครับ บันไดสามขั้นติดมากับตัวรถเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นชุดกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ซ้ายขวาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มีถังลมขนาดใหญ่นะครับ ช่วยในระบบเบรกนะครับ ระบบคลัตช์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ลมช่วยทั้งหมดนะครับ หายห่วงนะครับ รวมไปถึงชุดถังลมที่ใช้ในการต่อพ่วงด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเก๋งนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ เป็นวาล์วสองตัวสีแดงๆนะครับ เป็นชุดลม สายลมเข้าแล้วก็สายลมออกนะครับ แล้วก็จะมีชุดต่อพ่วงนะครับ ระบบไฟกับตัวพ่วงครับ ตรงนี้ถอดแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับ มีชุดไฟสปอตไลท์ด้านท้ายนะครับ ใช้ในกรณีตอนค่ำคืนนะครับ เปิดได้ มีที่เปิดให้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ในกรณีที่เราถอดพ่วงนะครับ หรือว่าต่อชุดอุปกรณ์พ่วงตอนกลางคืนนะครับ เครื่องใหญ่มากนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เค หนึ่ง บี เอส เอช ที นะครับหัวลาก สามสี่สี่ ของฮีโน่นะครับ ก็ จะมีเครื่องยนต์นะครับแรงม้าสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับรุ่น เอ โอ เก้า ซี ซี เอส นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ เรียงตั้งแนวตรงนะครับ แล้วก็เป็น เครื่องยนต์ common rail ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ความจุกระบอกสูบก็ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยหกสิบหก ซีซี นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดู ในส่วนของแชสซีนะครับ เป็นแชสซีรุ่นใหม่นะครับ เป็น แชสซีที่เจาะรูนะครับ สองแถวครับ ทำไมต้องเจาะเยอะขนาดนี้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มครับ เนี่ยเห็นไหม ในส่วนของ คานที่ใช้ต่อกับ ชุดติดตั้งบังโคลนนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวเพิ่มนะครับ ตัวรอง ถาดนะครับสำหรับการต่อพ่วงตรงนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงครับ ชุดอุปกรณ์สายลมระบบไฟนะครับ วางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ไม่เกะกะนะครับ หรือว่ากีดขวางการใช้งานครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นเบรกลมล้วนนะครับ ปรับตั้ง เบรกอัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่นนี้ ยางก็จะเป็นยางเรเดียนนะครับ เป็นกระทะแบบไม่มีคิ้วครับ หรือว่าเป็นกระทะล้อแม็กนะครับ สีบอล น็อตล้อแบบสิบตัวนะครับ ชุดน็อตหัวเพลานะครับ ใช้น็อตขนาดเบอร์ใหญ่ครับ น็อตล้อสิบตัว นี่ครับ ทับทิมสีเหลืองนะครับ ติดตั้งสามจุดนะครับ ท้ายกลางแล้วก็ด้านหน้านะครับ ชุดไฟท้าย อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ มีไฟถอยครับ ชุดไฟส่องป้าย โครงสร้างนะครับ เน้นความแข็งแรงนะครับ ตอบสนองการใช้งานให้ลูกค้าได้แบบ เต็มๆกันเลยนะครับ สำหรับหัวลากรุ่นนี้ครับ เน้นความประหยัดนะครับ หัวลากฮีโน่ สามสี่สี่ ครับ สำหรับตัวฐานลากนะครับ เป็นยี่ห้อแมกนัมครับ เอ็ม เอฟ ดับเบิลยู สามหกศูนย์ นะครับแหม ในส่วนของ ถังน้ำมันนะครับ ถังใหญ่นะครับ ความจุอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ลิตรนะครับ เหลือๆกันเลยนะครับ ยางอะไหล่วางอยู่ด้านหลังหัวเก๋งครับ ใน ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ พร้อมกับมี ตัว safety lock นะครับ การ สั่นสะเทือนดิ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการ ใช้งานนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมครับ ไม่เกะกะกีดขวางการต่อพ่วง หรือว่าการใช้งานรถของลูกค้าครับ ฮีโน่หัวลาก สามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็น ระบบไฟฟ้าในการยกหัวนะครับ ตัวนี้คือตัว control นะครับ ในกรณีที่เราจะยกหัวก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อ่า ในกรณีเราจะยกหัวก็ให้ยกคันโยกตรงนี้ ขึ้นมา อ่า ข้างบนนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราจะยกหัวนะครับ ในกรณีที่เราจะ อ่า เอาหัวลงก็คือกดมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้หัวนะครับ มอเตอร์เราก็จะทำงานยกดันหัวขึ้น แล้วก็ดันหัวลงนะครับ ก่อนที่จะยกหัวทุกครั้งนะครับ ให้ทำการดึงสลักตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้ ได้ครับ เนี่ยเห็นไหม อ่า ตัวนี้ดึงออกได้ อันนี้คือก็จะมีออดสัญญาณเตือนนะครับ ว่าพร้อมที่จะยกหัวหรือว่า เก็บหัวลงนะครับ ตรงนี้ โอเค การทำงานจะสิ้นสุดนะครับ ก็คือเสียงออด หยุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูเลยนะครับ ว่ายกหัวทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ เราปลดสลักตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยดึงมา ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ ก็จะมีเสียงออดดังขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ยกคันโยกไปในตำแหน่งก็คือมันจะมีสัญลักษณ์บอกให้ยกหัวนะครับ ตรงนี้ โอเค ดันให้สุดนะครับ แล้วก็เรามากดกดปุ่มตรงนี้ต่อครับ การทำงานจะสิ้นสุดนะครับ ก็คือเสียงออดนะครับ เงียบลงครับ หัวรถก็จะยกขึ้น คุณลูกค้าก็สามารถที่จะทำการตรวจเช็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยตัวเกวัดตัวนี้ดึงออกมาครับ แล้วก็จะวัดระดับน้ำมันนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมครับ ในส่วนของ อ่า น้ำยาหล่อเย็นก็คือตรงนี้นะครับ ก็ให้ตรวจเช็คในตำแหน่งที่เหมาะสมครับ ก็จะมีระดับ มากน้อยนะครับ หรือว่าเกินนะครับ ขาดก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่เครื่องยนต์ฮีโน่นะครับ ใหญ่มากครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฮดรอลิกนะครับใช้สำหรับยกดันหัวขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับตัวระบาย ไล่ลมนะครับในกรณีน้ำมันหมดตรงนี้นะครับให้คลายน็อตเบอร์ สิบสองนะครับ ตัวนี้ออก แล้วก็ให้ โยกตรงนี้ครับ ตัวนี้คือเป็น ตัวยัดน้ำมันครับอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายมือข้างแชสซีนี่เองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา ทำการเอาหัวลงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือดึงคันโยกนะครับมาในตำแหน่งก็คือเอาหัวลง ดึงให้สุดนะครับก็จะมีเสียงออดครับแล้วก็ กดปุ่มสวิตช์ ถ้าหัวยังไม่ลงสุดนะครับออดก็จะยังทำงานมีเสียงดังนะครับถ้าแบบนี้ก็คือ หัวรถนะครับก็ ลงในตำแหน่ง ที่ สุดแล้วนะครับหรือว่า ตัวล็อก ก็ทำการล็อกหัวเรียบร้อยนะครับคันโยกอยู่ในตำแหน่งที่ ถูกต้องนะครับก็คือตำแหน่งก็คือกดสวิตช์ลงคันโยกอยู่ในตำแหน่งเอาหัวลงครับก็คือเป็นการเสร็จสิ้น กับการนำหัวรถ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ หัวลาก สามสี่สี่ ลงนะครับสะดวกสบายครับคุณผู้ฟังครับคุณลูกค้า มั่นใจใช้ฮีโน่นะครับ มาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึงห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับมั่นใจหายห่วงนะครับ รองรับการเติมน้ำมันไบโอดีเซลยี่สิบได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถฮีโน่นะครับก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ นะครับ สอบถามรายละเอียดเงื่อนไขรถฮีโน่ทุกรุ่นกันได้นะครับกับ นีโน่นะครับ เงื่อนไขโปรโมชั่นไหนที่ลูกค้าต้องการนะครับก็ สอบถามกันได้นะครับดาวน้อยผ่อนสบายรวมไปถึงนะครับ ต้องการในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละช่วงนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ครับ ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ นะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ทางช่อง นีโน่สายบันเทิงนะครับ คุณจะไม่พลาด เรื่องราวของรถบรรทุกฮีโน่ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ดีเจหนุ่มนีโน่บันเทิงศิลป์นะครับ รวมไปถึงเพจครับ ดีเจหนุ่มนีโน่สายบันเทิงนะครับ กดติดตามกันได้ แล้วจะไม่พลาดนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะครับ เงื่อนไข จากฮีโน่นะครับ โอเคนะครับ หล่อไม่เบาเลยนะครับสำหรับหัวลาก สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ จากฮีโน่ครับ รุ่น ฮีโน่วิกเตอร์ ห้าร้อย Neo เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เค หนึ่ง บี สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนีโน่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ